ท่านเปาไม่ได้วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งเฮาทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
นี่ก็จักมันว่าหยังดอกก็บอกว่าลอยกระทงมันก็สิเข้าใจไปนำกันบ่เทื่อเดียวตัวและสถานที่ในการลอยเลี้ยวเราบ่ท่านกงสุล
เรียบร้อยครับท่านเปารอบนี้ให้ท่านเจ้าเอาไม้ไผ่ไปกั้นไว้ที่ท่านเปารอบก่อนเกือบไม่เฮี้ยนคือเจ้าเกือบเสียเงิน
ตรวจสอบดีๆบังกะโพกหมู่นั่นอย่าให้เขาเจ้ามาขายอยู่หน้างานบังกะโพกบังจะไลเนี่ยรอบก่อนจุดมันจะสารข่อยจนตื่น
อันท่านเป่ากันยาสิอนุโลมเนี่ยท่านเป่าก็เจ้าอาจจะอยากจุดให้มันมวนแต่ท่านเป่าแตกเปิ้งป้างตื่นเต้นนะ
โอ้ยถ้ามันอยากมวนไงมันล่องในองค์จุดฟังผู้เดียวที่ละที่มันจุดให้ผู้อื่นอยากไล่เห็นอย่างเดียวสั่งห้ามเด็ดขาด ห้ามจุดบังกะโพก
เออปีนี้เป็นหยังท่านเปาคือให้ไทเฮาเอาไฟไปติดอยู่แถวป่าหลังศาลหลายคักแท้ครับท่านเปา
แสงสว่างบ่เพียงพอบ่ท่านกงสุลเพราะว่าอยู่ป่ามันมืดมืดเด้อน่ะมันมีที่นั่งหลายหม้องนั้นแต่มันมืดบ่เห็นหยัง
โอ้ยอันมืดว่าปันใดเลยวัยรุ่นไปนั่งโจกกันอยู่นั่นน่ะคอยไปบ้างปีก่อนปาด ห้าหกคู่พุ่นน่ะ
ห้าหกคู่ปะเนี่ยเออท่านเปาคือบ่แจ้งขน้อยครับท่านเปาบ่ซั่นก็แจ้งจางหลงเจ้าอูให้ไปจัดการครับเพื่อมันเป็นเด็กน้อยไทบ้านเฮา
ข่อยก็มุดพุ่มไม่อยู่นั่นสังเกตเป็นชั่วโมงแรงบ่เกิดว่าเป็นผู้ใดมันก็บ่เห็นหุงปานใดก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนี่ล่ะ
แค่สันปีนี้ท่านเป่ากับเอาสปอตไลท์จักสามสิบกระดวงครับยิงเข้าไปในป่าท่านเป่าบ่ให้มันมืด
อย่าเฮ็ดจังซั่นหลวงพ่อเอาไปจักดวงนึงให้มันแจ้งพอเห็นนี่แหมเฮาต้องฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนมานั่งจกกันอยู่หลังศาลซั่นตัว
อันแต่ว่าปีก่อนนี่ ท่านเป่าเป็นอีหยังก็ต้องศูนย์ศูนย์ครับหลังงานเลี้ยวนั่นน่ะมันเกิดหยังขึ้น
กระจันเจ้านั่นตัวไปตัดต้นกล้วยข่อยไปตัดก็บ่เบิ่งต้นมันต้นน่ะมันมีหน่วยพอสิได้กินละเว้ยตัดออกมันสิได้กินหยังนี่
เออก็ท่านเปาบอกว่ากระทงต้องเฮ็ดมาจากวัสดุธรรมชาติท่านเปาท่านเจ้าก็เฮ็ดมาจากต้นกล้วยก็ถือกระทั่วครับท่านเปา
ต้นกล้วยมีเศร้ากว่าต้นมันไปตัดตาสิแตกของต้นมันมีหน่วยข่อยก็งึดคือกันเวลาไปซื้อกระทงกับผ้ากันบางเนี่ยมันเฮ็ดมาจากวัสดุธรรมชาติอยู่บ่
เออท่านเปาก็ต้องแจ้งพี่น้องบอกว่าสมควรใส่กระทงแบบใดเพราะบางคนก็ใส่กระทงที่เฮ็ดจากพลาสติก
ลางคนก็บอกว่าเฮ็ดมาจากธรรมชาติเหลียวบังตะปูกากซากอยู่ใครไม่กูเป็นแม่ของข้ากูสิจองมันล่องน้ำไว้มันได้คืน
อันท่านเป่าอันคันเฮาลอยกระทงนี่อันเฮาต้องอธิษฐานอันขอพรว่าจังใดดี
เอายามอธิษฐานระวังตัวลางคนก็อธิษฐานว่าขอให้สิ่งบ่ดีออกจากชีวิตไปบัดตื่นมาผัวเจ้าของเสียเฮ็ดจังได
แล้วเรื่องคนเอาเงินใส่กระทงเด้อครับท่านเปาเป็นหยังปีนี้ท่านเปาคือสั่งห้ามห้ามเอาเงินใส่กระทงครับ
อ๋อแล้วเอาไปใส่หาที่แตกยังกระทงเอามาซื้อของแจกผู้นั้นผู้นี้สิบ่ได้บุญกลัวสันติอันพวกร้อยเป็นครูก็จะสวีทกันหลายกูจะเตียนตามร่องน้ำในผู้อิสา